เหินด้วยความเร็ว สี่ร้อยห้าสิบ ครับผม ไป วู้ โอ้ my god โหลโหลทโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยบตั้ม Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ภาค ห้า นะครับผม ซึ่งวันนี้นะ ผมจะมาเล่นรถคันนี้ครับผม Lotus Evija สองพันยี่สิบ นะครับผม ก็เนื่องจากผมเนี่ยได้ไปเล่นเกม The Crew Motorfest นะครับ ในช่วง beta นะครับ ไปเล่นอ่า playlist อ่า Electric อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ ก็คือเป็น playlist เกี่ยวกับการขับรถไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ผมได้มีโอกาสได้เล่นเจ้า Evija นะครับ ซึ่งมันแรงมากนะครับผม ก็เลยวันนี้จะมาเล่นในเวอร์ชั่นของ Forza Horizon ภาค ห้า ดูนะครับ ว่าจะแรงเท่ากันหรือเปล่านะครับผม สเปครถคร่าวๆนะครับ ก็คือคันนี้เป็นรถขับสี่นะครับ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ความแรงนะครับ power อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับผม โอ้โห ได้ยินแรงม้าแล้วผมขนลุกเลย <laughs> เกือบ สองพัน แรงม้าทุกคน torque อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับผม มาตั้งแต่ศูนย์รอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับ อ่า Evija ใน Forza Horizon ภาค ห้า นะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ Auto Show ได้เลยนะครับผม ราคา สองล้านห้า นะครับ มาซื้อเลยดีกว่านะครับผม อ่า แล้วก็มาดูซิว่าเราจะแต่งลวดลายไหม อืม มีลายอะไรสวยๆบ้างไหมไหนขอดูหน่อยสิ อืม ลายนี้ก็สวยนะ ลายออกดำๆขาวๆนะครับผม หรือจะเอาเป็นแสงนีออนแบบนี้ก็ดูสวยดีนะครับ อืม ผมว่าเฟี้ยวฟ้าวดีอ่ะ เฮ้ย แต่ลายนี้ก็สวย เนี่ย ลองดูลายนี้ดูก่อนนะครับ นี่ Change Camera ดูสิ นี่ลายนี้สวยดีว่ะ เออ ทุกคนมันดู มันดูสวยขึ้นกว่าเดิมนะทุกคนนะ ลายนี้ อ่ะ ผมเอาลายนี้แล้วกันนะครับผม ซื้อเลยนะครับ สองล้านห้า อ่ะ จัดไปครับผม วันนี้ลงทุนซื้อรถ สองล้านห้า กันเลยทีเดียวเนี่ย แต่ก็ผมมีอยู่เยอะอยู่นะ มีสิบกว่าล้านนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หามาได้นะ สองล้านอ่ะ นี่ ดูสิครับทุกคน และนี่มันคือรถไฟฟ้าที่เร็วแรงทะลุนรกนะฮะ อ้าว เปิดฝากระโปรงหน้าไม่ได้เหรอ อยากดูอะว่ากระฝากระโปรงหน้ามันมีอะไร รู้สึกว่าจะเป็นรถคล้ายๆแบบเครื่องวางกลางเนาะทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจว่ามอเตอร์มันจะอยู่ตรงไหนวะ มอเตอร์กับแบตมันจะอยู่ข้างหลังแหละ ผมว่าน่าจะ น่าจะ น่าจะอยู่ข้างหลังนั่นแหละนะครับผม ไหนขอเข้าไปดูในรถสิ ว้าว ข้างในนี่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยครับผม แล้วก็เบาะนี่เป็นเบาะแบบ bucket seat นะครับ คือ คือระดับ hypercar นะคันนี้ ไม่ใช่รถซุปเปอร์คาร์ธรรมดานะ มันเป็น hypercar นะครับ ก็คือหรูกว่าซุปเปอร์คาร์อีกนะครับผม คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งลำแน่นอนนะฮะ อืม ปุ่ม start stop อยู่ตรงนี้นะครับผม โอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง ก็คือข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับผม เหมือนเป็น เหมือนเป็นรถแข่งอ่ะทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดู อ่ะ สตาร์ท ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ไม่ได้ยินครับผม <laughs> จะได้ยินได้ยังไงมันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยฮะ โอ้ยดูสวยงามมากพวงมาลัยเป็นแบบเหมือนเป็นทรงวงรีสี่เหลี่ยมนะครับผม มีปุ่มไฟเลี้ยวอยู่ตรงพวงมาลัยเลยนะครับ ค่อนข้างเฟี้ยวนะครับผม คันนี้ก็คงไม่ต้องไปเปลี่ยนเกียร์อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าเนาะ น่าจะมีแค่เกียร์ดีเกียร์เดียวนะฮะ โอ้ยแน่นอนครับ ระบบอะไรนี่อยู่ตรงพวงมาลัยหมดเลยนะครับ คือแบบสวยงามมากครับทุกคน สวยงามจริง สวยงามจริงนะครับผม นะโอ้ย และสีนี้ด้วยครับ ลายนี้ด้วยอย่างสวยงามนะครับผม ใครวะเนี่ย เซนโซเซสิบสองทีวี ต้องการชวนคุณมาเจอ เฮ้ย เซน เซนมาใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะเซน นี่จะบอกว่าเบรกนี่ก็เป็นแบบเซรามิกป่ะ ผมน่า น่า น่าจะใช่นะ น่าจะใช่แบบเซรามิกนะครับผม แล้วก็น็อตล้อที่เป็นแบบน็อตล้อแบบ อ่า เขาเรียก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ล้อแบบรถแข่งอ่ะทุกคน เออ ต้องใช้ประแจที่เขาเอาไว้ไขอันนี้โดยเฉพาะนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาไปแบบว่าต่างจังหวัดแล้วถ้ายางแตกนี่คือต้องขึ้นรถสไลด์อย่างเดียวนะฮะ <laughs> ไม่มี ไม่มีที่ไขล้อนะครับผมประเด็น โอ้โหสวยงามมากนะครับผม แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ นี่ตกแต่ง ไม่ใช่ตกแต่งดิเขาเรียกว่ามันเหมือนมีช่องลมนะฮะ ช่องลมจากด้านข้างรถตรงนี้นะครับ แล้วก็มาโผล่ข้างหลังด้วยนะครับ นี่แล้วก็มีสปอยเลอร์อันใหญ่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Adaptive หรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะเป็น Adaptive ว่ะ ก็คือเวลาขับความเร็วสูงหรือว่าเบรกอะไรเงี้ย มันน่าจะมีสปอยเลอร์ยกขึ้นนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอ้ยสวยงามมากครับทุกคน ประตูนี่ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งอันเลยนะครับผม ไฟหน้าก็สวยมากครับผม ออกแบบมาได้แบบ หืม สวยงามจริงๆนะครับ อ่ะ ผมว่าเอาคันนี้ไป ไปซิ่งหรือว่าไปแต่งดีนะ เอาไปแต่งก่อนดีไหม มันแต่งอะไรได้วะ <laughs> อ๋อ สามารถเปลี่ยนโช้คได้นะครับผม โช้คสามารถใส่แรลลี่กับ drift ได้นะครับ เออ แน่นอนดีเหมือนกันนะครับผม สามารถใส่ roll bar ได้นะฮะ เออ ใส่ roll bar ได้นะครับ แต่จะ จะใส่ทำไมอ่ะ <laughs> เออ ผมว่าไม่สวยนะ ผมว่าไม่สวยอ่ะ เราเอาเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ สามารถใส่เกียร์ อ๋อ มีเกียร์ diff ด้วย อ๋อโห อันนี้ differential rake ผมว่าเดิมๆนี่ก็คงจะแรงอยู่แล้วนะ คิดว่านะครับ อ่า มีลิ้นหน้าให้ใส่ด้วยนะ แต่ผมว่าไม่ ไม่สวยอะ ไม่เข้ากับรถเลย สปอยเลอร์ โอ้โห สปอยเลอร์ก็ไม่สวย ผมว่ารถเดิมๆอะคือดีที่สุดแล้วนะครับ ดี ดีที่สุดของที่สุดแล้วนะครับผม ยางที่ให้มาน่าจะเป็นแบบเบรกนะทุกคน อ่า เป็นแบบเบรกอยู่แล้วนะครับ คือ คือ คือไม่จำเป็นต้องแต่งเลยครับคันนี้ สวยงามอยู่แล้วนะครับ ฟิตมง fitment ก็คือได้หมดนะครับผม โอ้โห แทบไม่ต้องแต่งอะ แทบไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยนะฮะ เพราะว่าเครื่องก็คือแต่งมอเตอร์ แต่งอะไรไม่ได้ <laughs> เออเอาไปวิ่งกันก่อนดีกว่ามา อยากรู้อยากรู้เรื่องความแรงนั่นแหละว่ามันแรงขนาดไหนนะครับผม นี่
Turn around when it is safe to do so.
โคตรเงียบอ่ะทุกคน เงียบจัดๆเงียบสุดๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นใน The Crew นี่คือมันจะ มันจะมีเสียงแบบรูบรูบรูหน่อยนะ เออแต่อันนี้อันนี้คือแบบ อันนี้คือแบบเงียบกริบเลยนะครับใน Forza นะฮะเดี๋ยวดูออกตัว ออกตัวนะดูออกตัวนะทุกคนสามสองหนึ่งไป โอ้ โหไปฮะ
Turn around when it is safe to do so.
นี่ สปอยเลอร์หลังยกครับ ไปฮะทุกคน โอ้โหแป๊บเดียวสามร้อยแล้วอะ <laughs> โอ้ my god โอ้ยแต่ว่าตัน สามร้อยห้าสิบหกนะครับ
Calculating route. In two hundred meters,
ความเร็วเหมือน จะโดนล็อกเอาไว้นะครับผม
turn right.
โอ้ยแรงแรงแรงแต่ว่า ความเร็วมันโดนล็อกอะเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างวะเนี่ย จูนเกียร์ได้ไหมสามารถปรับ Final Ratio ได้นะครับผมคือมันมีเกียร์เดียวนะ <laughs> เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวนะลองปรับดิลองปรับดิสี่ร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวผมต้องเอาไปลองแล้วแหละทุกคนนะ เอาเป็นว่าเรามา เรามาลองตรงนี้เลยละกันนะครับผมนี่ warp มานี่เลย เดี๋ยวไปลองดูครับจะถึงสี่ร้อยห้าสิบแปดตามที่เขาบอกหรือเปล่านะครับผม อ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู อ่า โอเคมาทางนี้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวผมจะออกตัวตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผมที่ two one go ไป โอ้โหแบบ ตอนรอบมันยังไม่ขึ้นเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะแต่พอรอบขึ้นไปปุ๊บนี่คือแบบความเร็วพุ่งนะทุกคน ไปฮะสามร้อยทุกคนนะ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ ไปกันต่อ ยาวไปยาวไปสี่ร้อย
Horizon Arcade will begin soon.
สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบ
Why not say hello to the other drivers whilst you wait?
สี่ ร้อยห้าสิบโอ้โห สี่ร้อยห้าสิบห้าครับห้าสิบหก สี่ร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะทุกคน แรงโคตรโคตร โอ้โหสี่ร้อยห้าสิบกว่านะครับแล้วคือแบบแป๊บเดียวสี่ร้อยเลยอะ คือแบบไวมากนะครับผม ไวโคตรไวโคตร โอ้โหนี่คือรถไฟฟ้าที่ โคตรแรงนะครับผม แรงจัดๆครับแรงจัดๆอื
Turn around when it is safe to do so.
อ แต่ว่าถ้าจะเอาให้มันแรงแบบว่าไม่เอา top speed อ่ะก็คือเราก็ต้องไปปรับ ratio ลงมานะครับผม ให้มันแบบว่าพอดีนะครับ โอ้โหสุดยอดในความแรงว่ะ แล้วเบรกก็คือแบบเบรกอยู่กึกอะทุกคน ออกตัวไม่ค่อยดีนะเพราะว่าผมไปปรับเกียร์ ratio มานะครับมันก็เลยวิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่าปรับให้มันวิ่งได้สักประมาณสี่ร้อยอ่ะอ่ะสี่ร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยหรือไม่ก็สักสี่ร้อยหน่อยๆผมว่ากำลังดีนะเวลาเอาไปแข่งมันจะได้ออกตัวได้ดีๆหน่อยนะครับ เออเดี๋ยวเราไปสนามไหนดีครับสนามไหนดีสนามไหนดีขอเป็นสนามที่แบบว่าแข่งรอบเดียวจบนะครับผมก็คือแบบ sprint นั่นเองนะฮะแกนปาตาโน sprint นะครับผมมาครับ เจอรถไฟฟ้าเราหน่อยนะครับผมคาร์ดเก้าร้อยเก้าสิบสี่นะครับ เอส สอง สุดยอดในความแรงเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะสู้คันอื่นไหวหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูกันนะครับต้องลองดูกัน นี่เบรกก็คือเป็นเบรกของโลตัสนะครับไม่ใช่เป็น Brembo หรือเอเลดหรืออะไรนะ ล้อก็เป็นล้อรถแข่งด้วยโอ้โห สุดยอด คือแบบแทบแทบจะครบทุกอย่างอ่ะแบบไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะฮะ ปรับเกียร์อย่างเดียวครับทุกคน มาแล้วมาแล้ว อ่าเขาบอกให้เราขับ Highly Skill นะครับ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้มันเป็นอะไรอ่ะตอนนี้เอ็เป็น Expert เหรอ Expert นี่แหละสนุกนะครับผม Highly Skill มันกากไป Expert ไปเลยนะครับมาครับเจอกับ Hypercar ครับ ไปครับทุกคน โอ้โหโอ้โหออกตัวนี่เราไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะว่าเราไปปรับเฟืองเกียร์มาใหม่นะครับ แต่ไม่เป็นไร รอบปลายเราได้อยู่แล้ว บอกเลยรอบปลายเรา อภิมหาโหดมากนะครับ ทางตรงๆนี่คือแบบกินขาดแน่นอนนะครับผม โอ้โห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 ไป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  ยิงยาวไปครับ โอ้ยพวกนี้มันแรงจริงว่ะแต่ผมก็กำลังตามจี้ตูดมันไปติดๆครับ จี้ตูดไปติดๆไปไปไป นี่ทางตรงๆเอาบอกเลยกินขาด กินขาดอยู่แล้วไปฮะทุกคน อันดับหนึ่งว่าเก่งแล้วเดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวเจอเรา อ่าเดี๋ยวเจอเรานะนี่ทางตรงๆครับทางตรงๆ โอ้ตรงนี้เบรกหน่อยเบรกหน่อย โอเคโอเคว่าไงโคนิเซก เรากำลังตามนายไปนะเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอน เดี๋ยวผมจะแซงมันให้ดูนะครับ แต่ว่าขอขอทางตรงๆเยอะๆหน่อย <laughs> รู้สึกทางโค้งไม่ค่อยไหวป่ะ ทางโค้งไม่ค่อยไหวเร่งไม่ค่อยขึ้น โอเคครับ โอ้โหตรงนี้ดิฟครับผม เราเข้าแรงไปหน่อยเราเข้าแรงไปหน่อย โอเคโอเค ไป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  โอ้โหมันตามไม่ทันว่ะทุกคน ผมก็ฝีมืออาจจะ อาจจะไม่เก่งแล้วนะ <laughs> โอเคโอเคตรงนี้ ตรงนี้โอเคครับผม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาจังหวะแซงให้ได้ มันต้องมีจังหวะแซงแหละ แต่ตอนนี้ยังหาไม่ได้ครับผม โอเค โอเคไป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  อืตามตัวติดๆครับตามตัวติดๆบางทีมันอาจจะมีจังหวะนะเนี่ยช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยได้อยู่ โอเคแซงได้นะครับแซงได้แซงได้ไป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  โอ้โหแบบ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับผม โอ้สื่อให้ถึงรู้ว่าการปรับเกียร์นี่ก็มีผลกับการแข่งขันเหมือนกันนะครับผม รู้สึกว่า acceleration หรือว่าความเร่งของเราเนี่ยมันลดลงนะครับ มันสู้ความเร่งคันอื่นไม่ไหวนะ แต่ว่าความเร็วปลายนี่ได้อยู่นะครับโอ้ถ้าเป็นสนามที่แบบว่าทางตรงเยอะๆนี่คือเรากินขาดแน่นอนนะ แต่นี่คือทางโค้งมันเยอะไง เราก็เลยแบบว่าอันนี้หน่อย ออกตัวอืดไปหน่อยนะครับโอ้แต่ว่าแรงนะครับผม แรงจัดๆเลยนะฮะแล้วผมชอบไฟเบรกมาก <laughs> ไฟเบรกสวยงามมากนะครับผม จูนเกียร์ให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็คือ อ่า ก็คือวิ่งได้สามร้อยห้าสิบห้านะครับ วิ่งได้น้อยแต่ว่าออกตัวเร็วก็ถือว่าได้เปรียบนะครับ อ่าวิล้อโคตรสวยอะ รถโคตรสวยเลยว่ะ ผมโคตรชอบเลยอะ นี่เจอ hypercar ทั้งนั้นนะครับผม รับรองว่ามันแน่นอนนะครับคราวนี้ มาครับ จะสู้เข้าไหวหรือเปล่าครับจังหวะนี้ฮะทุกคน let's go ไป โอเค โอ้โห โอ้โห ออกตัวอาจจะสู้ไม่ค่อยไหวนะทุกคน แต่รับรองว่า รับรองว่าเราต้องชนะแน่นอนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วมันเบียดอะไรกันขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห ผมโดนบังนะครับผมเมื่อกี้ เข้าโค้งไม่ได้เลย เข้าโค้งไม่ได้เลยเมื่อกี้โดนเบียด โอเค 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 ไปไปไปหัวอันดับหนึ่งมันนำไปนู่นแล้ว ผมมัวแต่ไปเบียดเขาอยู่ครับ โอเค โอเคโหมีรถสวนมาอีก ไปไปไป โอ้โหไปครับไปครับโอ้โหโอ้โหแหกโค้งแหกโค้งแหกโค้ง ไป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  ตอนนี้อยู่อันดับสามนะครับผม โอ้โหที่หนึ่งมันไปไกลมากเลยทุกคน ไปไปไปเราใช้ความเร็วไม่ได้มากนะครับ เราต้องใช้อัตราเร่งเยอะ เกียร์เดิมนี่แหละกำลังดี แซงครับ แล้วก็เบรกตัดหน้า โอ้โหตรงนี้ตรงนี้โอ้โหโค้งโค้งโค้ง ไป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  โอ้โหเมื่อกี้เกือบเบรกไม่ทันนะทุกคน โค้งมันหักศอกมากเลย โอเคครับ โอเคครับ เราใช้คันเร่งในโค้งมากก็ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่า มัน ไม่ได้เปิด traction control โอ้โหตรงนี้ ตรงนี้เรียบร้อยเลยครับผม โอ้ยเรียบร้อยเลย โค้งไม่ทันนะครับมาเร็วเกิน ไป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  แล้วกดย้อนไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ผมพยายามกดย้อนแล้วนะแต่มันย้อนไม่ได้เนี่ย มึงมาเบียดกูทำแปะอะไรวะ หลบไปไอ้บ้า โอ้โหเราจะอันดับหนึ่งซะหน่อยเมื่อกี้โอ้โหเซ็งเลยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพิ่งแข่งไปได้หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เอง ไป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  โอ้โหเบรกล้อตายเลยครับจังหวะนี้ ไปครับ ไอ้สองคันหน้านี่ผมจะต้องแซงมาให้ได้ โอเคโอ้ยโอ้ยอืมเข้าโค้งผิดจังหวะนิดนึง ไปเร่งในโค้งครับผมหลุดโค้งเลยฮะ โอ้โหไม่ไหวแล้วน่าชนต้นไม้ จบแล้ว จบ การแข่งขันนี้จบแล้วครับผม ได้ที่สิบสองอะ โอ้ขับยากครับผมเหมือนเหมือนมันไม่ค่อยเกาะโค้งเท่าไหร่นะทุกคน หรือว่าผมเข้าแรงไปก็ไม่รู้นะครับ ผมว่าผมเข้าแรงไปว่ะ แล้วก็บวกด้วยการไม่ได้ไม่ได้เปิด traction ด้วยครับ มันก็เลยขับยากหน่อย โอ้โห ที่สิบสองอะ <laughs> โอ้เสียดายเสียดาย ได้แค่ที่สิบสองเองนะครับ โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ยังถือว่าขับมันมากนะครับ กับเกียร์เดิมนะครับผม คันนี้เขาบอกว่ามันมีเกียร์ drift ใช่ไหมมันสามารถ drift ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวมันต้องลองครับผมมันต้องลองนะ อ่า เราจะไปกันที่ tune car นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปโหลดจูน drift นะครับผม อ่า ขอเป็น คาร์ด drift นะครับ เดี๋ยวลองดิ มีใครเอาไปจูน drift บ้างนะครับ drift แล้วเป็นอย่างไรนะครับผม ใส่ยาง drag ใส่โช้ค drift แล้วก็เอาไป drift นะฮะ โอ้อ่ะลองดูดิลองดูลองดู มัน drift ได้เหรอ ผมว่ารถไฟฟ้ามันน่าจะแบบ drift แบบโคตรมันนะนะ เพราะว่า torque มันเยอะมากนะครับ แล้ว torque มันมาตั้งแต่ศูนย์รอบนะครับผม ก็คงจะแบบปื๊ดปาดปื๊ดปาดอะทุกคน อ่านี่ที่ลองรถเราก็คือบนเขาใช่ไหมทุกคนนะ โอเคฝนตกด้วย drift มันเลยครับจังหวะนี้ โอเคมา drift กันแบบเงียบๆนะฮะ ได้ยินแต่เสียงยาง เสียงยางกับเสียงรถชน <laughs> เอ้ยไหนมัน drift วะเนี่ย ไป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 ดึงเบรกมือเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม โอเค โอเค
Horizon Arcade will begin soon.
อ่า ผมยังไม่ ค่อยชิน
Good luck.
ยังไม่ค่อยชินกับอันนี้เท่าไหร่นะครับผม handling handling แต่ว่า drift ได้นะ drift ได้ เนี่ย drift ได้เลยนะครับ นี่ครับ <laughs> กำลัง drift อยู่นะครับผม นี่ drift ไป drift ไป โอ้โหรถมันแรงไปหน่อยว่ะ คุมคุมไม่ได้เลย มาครับโค้งนี้ ดึงเบรกมือให้รถสไลด์ แล้วก็ค่อยๆเหยียบ ค่อยๆเหยียบครับค่อยๆเหยียบ เป็นการ drift แบบเงียบมากนะครับ คือปกติจะได้ยินเสียงยางเอี๊ยดเอี๊ยดใช่ไหมแต่นี่คือฝนมันตกไง มันเลยเงียบกว่าเดิมฮะ <laughs> เออ คะแนนขึ้นรัวๆเลยนะ อ่าไป โอเค โอเค โอ้โห เป็นไงครับ เป็นการ drift ที่เงียบมากนะครับ รักโลกมาก <laughs> โคตรรักโลกเลย เงียบจัดๆ มลภาวะทางเสียงไม่มีเลยฮะตอนนี้ เออ ไปไปยาวไป โอ้โห มันว่ะ มันว่ะ โอเค โอเค ดึงเบรกมือแล้วก็ drift รัวๆนะครับ เป็นไงเงียบไหม ถ้าผมไม่ได้ใส่เพลงในคลิปนี้คือแบบ เราจะได้ยินแต่เสียง เสียงยางมันถูไปกับถนนแค่นั้นเองนะฮะ โอ้คือมันเงียบมากอะ เงียบแบบเงียบสุดๆอะทุกคน โอเคตรงนี้ ไป โอ้ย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 เริ่มคุมรถไม่อยู่แล้วแรงเกินแรงเกิน ไปครับ โอ้ยนาฬิกาเตือนอะไรก็ไม่รู้ไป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  ไปต่อไปต่อ โอเคโอเค เดี๋ยวไปครับพี่น้อง <laughs> เป็นการ drift ที่ทุลักทุเลมากเลยว่ะทุกคน โอ้ย torque มันเยอะมากครับ ปูดปาดปูดปาดเลยนะทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ขี้นะปูดปาดเนี่ยหมายถึงว่ามันแรงแบบปูดปาดมาก เอาเรื่องจัดๆนะครับ ผมก็พยายาม drift ให้มันดีนะแต่ก็คือ ก็ยังไม่ชิน handling เท่าไหร่ว่ะ อ่าแต่ถ้าไปปรับเองคงปรับไม่เป็นว่ะทุกคน ว่ามัน ไม่รู้ว่ามันปรับอิสระหรือเปล่านะ มันขับสี่อ่ะ ไม่รู้ว่ามันปรับได้ไหม อ่าโอเค โอเคตรงนี้ โอ้ยโอ้ย ลัดป่าลัดเข่าไปแล้ว โอ้มันอยู่นะทุกคนมันอยู่ มันแบบเงียบๆอ่ะ มันอยู่คนเดียวอ่ะ <laughs> โอเคเนี่ย ไม่ยินเสียงอะไรเลยครับ โอ้ได้ยินแต่เสียงชนนี่แหละ รักป่ารักเขารักเราบ้างก็ได้นี่สโลแกน รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไม่มีน้ำมันแต่อย่างใด มอเตอร์ล้วนๆเงียบกริบ เงียบ เงียบขนาดที่ว่าหนีเมียไปเที่ยวได้เลยนะครับผมเพราะว่ารถเรา สตาร์ทแบบเงียบมากนะครับ สตาร์ทแบบเงียบกริบนะฮะเมียไม่รู้แน่นอน <laughs> หนีเมียเที่ยวนะต้องใช้รถไฟฟ้า ถ้าเป็นรถเครื่องแล้วก็มันมีเสียงไง อ่าไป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  โอเค นี่ผม drift แบบกากๆเนี่ยตั้งแปดแสนกว่า โอ้โห
You have arrived at your destination.
ถือว่า drift ดีอยู่นะครับ ถ้า drift แบบตั้งใจ drift นี่ผมว่าอาจจะถึงล้านได้นะ โอ้ยแรงจัดแรงจัดทุกคน แรงมากแรงมาก อ่ะต่อไปต่อไป ต่อไปเอารถไปทำอะไรดี เอาเซตเดิมนี่แหละเซตเดิม เซตเดิมแต่ว่าเอาไปแข่ง drag ดีไหมทุกคน อ่าเดี๋ยวเราไปกันที่สนาม drag นะครับนี่สนามนี้เลยนะครับผม อ่าดูซิว่าเราจะ drag สู้กับ hypercar คันอื่นไหวหรือเปล่านะครับ อ่าแต่ว่าเกียร์เราจะปรับแบบเดิมนะครับผมเป็นเกียร์เดิมนะฮะ อ่าลองดูซิ ผมว่าอาจจะไหวอยู่นะ แต่ว่าช่วงต้นเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยได้นะครับ เหมือนจะแรงไม่พอนะแต่พอเริ่มกลางกลางปุ๊บกลางกลางไปปลายๆนี่คือความเร็วเราแบบพุ่งกระฉูดเลยนะ ลองดูครับในทางตรงนะฮะว่า มันจะเป็นยังไง โอเคครับมา เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง จังหวะนี้ครับ ไป โอ้โห เป็นไง ออกตัวไม่ดีครับ แต่ตอนกลางครับ ตอนกลางได้อยู่ครับ มาดูฮะ ตอนกลางได้ครับ ไปแต่ว่าตัน ตันทุกคนตัน ตันสามร้อยห้าสิบหก <laughs> จะโดนแซงแล้วอีกนิดเดียว เข้าเส้นก่อนได้ไหม เข้าเส้นก่อนได้ไหม จังหวะนี้ เข้าก่อนได้ครับผม โอ้โห วิ่งมาแบบตันๆนะ <laughs> อ่ามันมีที่เหินอยู่ด้านหน้านะ ผมจะลองแบบว่าจูนเกียร์นะครับผม เอาแบบให้วิ่ง สี่ร้อยนั่นแหละนะครับ อ่า ให้วิ่ง สี่ร้อย นะ แล้วก็ลองไปเหินดูนะว่ามันจะไปไกลแค่ไหนนะครับ ไปครับ ออกตัวไปเลย let's go let's go let's go ไปครับ สองร้อย ไปแล้วทุกคน พอขึ้น สองร้อย ปุ๊บมันมันเร็วมากอะทุกคนนะ สามร้อย นะ สามร้อย สี่ร้อย ไปแล้วครับทุกคน จังหวะนี้ครับ เหินด้วยความเร็ว สี่ร้อยห้าสิบ ครับผม ไป วู้ โอ้ my god โอ้โห เจ็ดร้อย เมตรครับผม เป็น New Point Blank นะครับผม สุดยอด โดดไกลที่สุดนะครับ เท่าที่เคยโดดมานะครับผม โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ แรงจริงๆ แรงจริงๆ โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือ Lotus Evija นะครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่โคตรพ่อโคตรแม่แรงนะครับผม <laughs> แรงไม่บรรยะบรรยังนะครับ เกือบ สองพัน แรงม้านะครับผม กับราคา สองล้านห้า นะครับ ในออโต้โชว์นะครับ ก็สามารถซื้อมาเล่นกันได้นะครับผม คันนี้ อ่า แต่ว่ามันมี มันมีคู่แข่งอีกหลายคันนะ คันนี้ไม่ได้เป็นคันที่แบบว่าแรงแค่คันเดียวนะ มันมีอีกหลายคันเลยนะครับผม เหมือนจะมีไลแม็ก แล้วก็มีอีกหลายแบรนด์นะครับ ที่ทำรถไฟฟ้าเป็น hypercar นะครับ แบบแรงๆแบบนี้นะครับผม ไม่ได้มีแค่คันเดียวนะครับ คันอื่นก็มีเหมือนกันนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ ทุกคนชอบไหมครับกับเกมนี้ ถ้าชอบก็ช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนั่นเองนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย